สวัสดีทุกคนวนะันนี้เฮาจะพาไปเบิงบรรยากาศในการหาป่าใส่หมองวานเห่เบิงมาทำบรรลุนน้ำกันมาสิได้บ่เนาะได้หนอได้หลายปันไดยหว่าสิบานว่ามือนี่น้องเบิงดูน้ำกันไปรุนน้ำกันเด้อขาหมองให้รู้บุขาหมอกอ๋อหมองก หั네 Sadly, ดเอที่ <so um um ั่นเด็กค้ามดิตฟ้าออน้องฟุ้งตเขาเสื้อตัดฟ้าก็บอกไปอยู่กับเสวนาเอออ๋องนะอะไรก็ไดหาอเงปะมองเห็นป่ะนั่นมองเห็นป่ะนั่นนี้หรอกจนี้หรเรีบนี้หรอนนี้เห็นนั่นน่ะ มันโอมลงไห่ตือล้วนออกเดียวนี้นะออมไมไหมนี่ไหนๆมหมหนี้นะเซียมนี่ดอกจีถ้ามีเลิกไม่นิ้มนะไม่นะ เขาเขาเขานี่ขนาดวิทย์เกนี่อ่ะไม่ช่นี่หรอกโอ้ยหรือจะงมฮอตเลยบอตหอกฮเขาจะออกตอนนอกสะมองนะลฮะย้องสโมงหมองฮหงขึงแล้วส์นี่ อ๋ออ๋อออ้าเมองเบมอบมองผิดพลาดทางร้านติงนิกแน่ปิ้นใช่ไหมองวะอ่ไนแล้วนั้นน่ะ มันปเป็นเรื่มองนี่นะมองนี่ยามเหือก็ซื้อตัววางลงนี่ <c oughs> <c oughs> ใส่ตอหลางที่สองเลยเนอะลองเบิ้งกัจะได้ย์บรรลุน้ำกันง เรียบโกะเรียบเกลนลงนี้อ่อถ้าเราเอาลงนั้นเลยเขาแปะไอเดียนเกลนในนะั้นมึงข้ามไปอาบบกกลาคืนว้ามูลูกว้าบุลูก hưa nè lép nó tới sini nó chết rồi <laughs> này nó lại sợ bot thì phải tay tí nó Ốc sao giờ nè, mồm nè nhà ở đây nhúng mà khướng cho chị phun này đây đây đây

ออกดิสเฮดดะโอจักกลเของื้อดะกกนะกลังขางในเน้

โอ้งมนยู่าูบ้ามอเสียบยาด้านหน้าเขาอกว่าเขาเขาตองปบ้าน Đi rồi đó. Nói lộn nắng em nói nắng em mày em lộn ở ngang đồn em nắng em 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 em

ันเหาองบ่เห็นของก็ไม่เนาะยังสีต๊ะโต๊ใหญ่อืลับ cắn theo đi đó còn mì ô mờ bao giờ cắn mì thông mờ giờ Chán nào nộp Hôm tôi ít rồi cái tí ít tươi này sẽ bùm mì Pín cả quán này

macam pula